ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พบกับช่องทีแดงกับเกม Totally Accurate Battle Simulator นะคะ อี พี ที่สี่แล้วทุกคนนี่ เรียกขวัญกำลังใจก่อนนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับแคมเปญ Adventure นะดูชอบมากเลย <laughs> เราเล่นไม่ได้กี่หน้าแล้วนะหนึ่งสองโอ้มีเยอะเลยนะคะ หนูจะเล่นตามเวลานะคะ ครึ่งชั่วโมงปุ๊บ หนูก็จะตัดไปคลิปหนึ่งนะคะ ทุกคนมาต่อกันเลย อันนี้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ หนูชอบหนูชอบโหมดนี้มากจริงๆนะ อันนี้คือเอ่อไอไอตัวเล่นเพลงนะคะ ซึ่งมันไม่มีอาวุธมันจะหนีเรา แล้วเราก็มีเงินอยู่พันหนึ่งงั้นเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูคิดก่อนเอาอะไรดีนะ อันนี้อะไรอะ Reaper Sword ไอ้นี่กว่าไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยที่มันที่มันจะแบบว่าปล่อยมีดแบบรัวๆ reload อะ reload อย่างไวใช่ไหมนี่ไงเออไปเลย <laughs> ดูสิ โอ้โห เอาสิ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> วันนี้วันนี้ใครได้ลงปกคลิปนะคะ มาดูกันเด้อทุกคน <laughs> ใครจะถูกใจบ้างที่สุดอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหอันนี้ต้องโอ้โหเดี๋ยวนะ มีเงินอยู่สี่พันหนูจะเอาอันนี้ค่ะ ไอ้ไวกิ้งไอ้เรือรบอะมันมันทำลายได้นะคะ แล้วก็เอาต้องมีคนที่แบบว่าถึกๆหน่อยนะคะ Knight เอา Knight มาอีกสองคนได้กี่คนสามคนอะลองดูก่อนลองดูก่อน จะกระเด็นเลยขนาดนั้นอ่ะอุ้ยไม่ได้อ่ะ มันยิงไกล อุ้ย ไนท์หนู ไม่เหลือค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ตายแล้ว อืม เออ ถ้าแมมมอสอ่ะ น้องแมมมอสตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องเอาของยิงไกลนะคะ นี่เอาไอโยนหินนะคะ อ่ะลองดู โอ้ยไอโยนหินเรียบร้อย อุ้ยน้องแมมมอส มันต้องทำมันต้องฆ่าคนที่มัน reload เครื่องอะถึงจะผ่าน โอ้ยน้องแมมมอส โอ้ไม่ไหว โอ้น้องแมมมอสโดนกระทืบหนูเสียใจมากอืมงั้นก็มาประชันกันเลยไหมล่ะอ่ะมาประชันกันเลยไหมล่ะโอ้โหได้แค่สี่พันไม่ได้ดิโอ้โหมันจะชนะยังไงอ่ะอ่ามาลองดูดีได้เปล่าอุ้ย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 ยังไม่ยิงเลยนะคะเนี่ยโดน damage เยอะอยู่เหมือนกันเอาไม่ได้โอ้ อุ้ยยากอยู่เหมือนกันเนี่ยต้องเอาสายเวทปะไอ้นี่อะไรอะโยน pumpkin อะ คืออะไรวะ แล้ว โอ้ มันจะเด้ง damage เหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือเยอะเลย เราเหลือแค่ตัวเดียว ไม่ได้โหไอ้ pumpkin เนี่ยได้อยู่ แต่ว่าเอาไม่แค่สองตัวพอ แล้วก็ โอ้ Reaper Reaper ที่มันบินได้ใช่ไหม Gunslinger งั้นเหรอ นี่นี่นี่ไอโยนไดนาไมต์ลองดูซิเผื่อได้ โยนก่อน โยนเร็ว มันต้องเดินเข้าไปแล้วก็โยนอะเฮ้ย มันได้อยู่ว่ะ โดนตัวเองด้วยปะเนี่ย โอ้ย ไม่ผ่าน หาใหม่ หาใหม่ เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คิดใหม่ทำใหม่เลยค่ะ Evil Dead Bringer เอามาลองดูนะคะ โอ้โห โอ้แปลงร่าง มา เอาเซ่ แปลงร่าง เอ้ยชนะเฉย โอ้โห อยากเท่เอาถ่ายรูปไม่ได้ด้วยนะ โดนก้อนหินอัดหน้าอยู่ <laughs> เซ็งเลย ไอ้นี่ ไอ้เมื่อกี้ตัวอะไรนะมันแปลงร่าง Dead Bringer ใช่ปะ Evil ไอ้นี่เหรอ ไม่ไม่รู้สองตัวเนี้ยไอ้น่าจะเป็นวอยปะอันนี้อะไรอะเดี๋ยวศัตรูอยู่ไหน ไม่มีใครเลย เดี๋ยวคนนี้มาคนหนึ่งเลยนะคะมาแปลงร่าง แล้วก็ Shadow Walker มาบังนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรวะทำอะไรได้ ดูก่อน อ่ะ ลองดูดิไม่รู้ศัตรูมันคืออะไร ไหนอะต้องเข้าไปข้างในเหรอหูเดี๋ยวก่อน เต็มเลย แปลงร่างแล้วครับ มา หูมีนักเวท ไอ้นักเวทกระดูกอะมองไม่ค่อยเห็น ได้อยู่ได้อยู่ เอาว่าวันนี้เข้าไปถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย อ๋อ มันอยู่ข้างใน ตายหากันหมดนะคะ มาต่อ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ฮะ เฮ้ย มามามา ลงมา ทำไมเขาชอบอยู่ข้างบนตลอดเลย มา เออ เออ มา สิ เออ โดน โดน กระทะฟาด รีบลงมาเลยไหมเนี่ย เสียเวลามาก ฝ่ายแดงหนูจะไปไหนกันวะ ชึบ มา หรือว่าเจ้าคนอื่น โดนกระทะฟาดอย่างเดียวเลย อ่าร้อยร้อยแปดสิบเอาอะไรได้บ้างวะ เฮ้ยไอเนี่ย มันโยนหอก อุ๊ย ว้าว reload เร็ว reload เร็ว ต้อง reload เร็วเร็ว อะ เอาอีกแล้วคลิปนี้อีกเลย เพื่ออะไรวะเนี่ยด่าแบบเนี้ยโอ้ตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวทำไมมีฝั่งเราด้วยอ่ะที่มันมีอาวุธอ่ะมันยังไงของมันวะเนี่ยให้เงินมาสี่พันนะคะหนูเอาแมมมอสตัวหนึ่งแล้วก็ขวานคู่อะเล่นเท่าไหร่ห้าคนนี่ขวานคู่ มันมีข้างหลังด้วยอ่ะ มันรอบโจมตีนะเนี่ยโหเยอะด้วยไหวปะเนี่ย เอาแมมมอสมานี่เร็ว โอ้โหเรียบร้อย โดนดิขวานคู่เราเรียบร้อยค่ะ ไอ้นักดาบเยอะมาก บุ้มบะกุ้ม บุ้มบุ้ม เหลืออีกคน บุ้ม ตูม แล้วก็ไหนเนี่ย มันลุกมาไม่ได้โดนทับโดนเหยียบซะ เอา น้อง เดี๋ยวน้องไปไหน เดี๋ยว อย่าบอกนะ โอ้นึกว่าจะแพ้ แต่น้องไปไหน อ๋อมีคนอยู่ข้างล่าง ถ่ายรูปก่อน <laughs> มันมีคนอยู่ข้างล่างลงมาเหยียบเลยน้องแม่มดโอ้บายก็ดิ <laughs> เออได้เงินมาแปดพันห้านะเว้ยเยอะนะเนี่ยเยอะมากเลยเล่นอะไรดีอะเอาอีวิลไหมเนี่ยไอตัวเนี้ยได้ไหมสองตัวเลยแล้วก็อ่าต้องเป็นสายยิงไกลอะกับตันกู๊ดอีวิลได้อีกสองพันอันนี้ก็ทันเดอร์อะไรทั้งอย่างเรียกพายุเหรอดูสิ แปลงร่าง อุ๊ยเดี๋ยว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  ไม่ตายหรอกมั้ง แปลงร่างดิ เออโอ้เอฟเฟกต์ยิ่งใหญ่นะ ดู เย่จะได้โอ้อะไรเนี่ยนี่ยากแล้วเนี่ยให้เงินมาห้าพันหนูเอาแบบเดิมโหดมากตัวนี้นะคะนี่แล้วก็ได้แค่สองคนนั่นแหละโยนหินมา เฮ้ยเอาว่าขึ้นไปแล้วขึ้นบันไดเดี๋ยว บันไดติดอะ เอาอีกคนหนูหนูไปไหนแล้วอะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ดูเขาก่อนดูอะเอา วาร์ปได้เหรอเนี่ยคนเนี้ย เอาว่ามายังไม่แปลงร่างนะคะ อีกคนนึงนี่กำลัง ชนะแน่นอนบอกเลย นี่อย่างเท่อะดูดาบข้างหลัง นี่มันโกงกันชัดๆ เหลือไหนเนี่ยอันนู้นเหรอ อู้ยังจะปาได้อีกเลย <laughs> ตุ้ม ตุ้ม <laughs> พอถ่ายรูปไว้ คนนี้ได้ลงปกแน่นอนนะวันนี้ อ่า ฮะ เอาเยอะเหรอ ไอ้นี่มันเป็นไวกิ้งนี่ ไวกิ้งขวานคู่ปะให้เงินมาสองร้อยห้าสิบตัวไหนวะสองร้อยห้าสิบ Berserker เหรอ อุ้ย เดี๋ยวหู พุ่งได้งี้เลยเหรอ เอาเดตัวเรา ลุก ลุกหน่อยไหม ลุกหน่อย ลุกหน่อย <laughs> เออมา เอ้ย เอาแพ้เฉย อีกรอบหนึ่งมันพุ่งได้ด้วยเหรอเนี่ย Berserker อะไรเนี่ย ไปติดราคาอีกแล้ว ฝั่งนี้เป็นฝั่งหนูค่ะที่ตกลงมาตาย ใครกันนะคะ วันนี้ใครจะได้เป็นหน้าปกคลิป ฮึบ ลงดีๆ เออ ลงมาโดนขวานตัวเองตายอ่ะ ฮึบ เออ เย่ดูดิท่าอะไร เป็นการแบบว่ามองมองหลังนะคะ แล้วก็ โอ้โห ใช้มือซ้ายนะคะ ตวัดมาข้างหลัง โดนเข้าหัวเต็มๆนะคะ โอ้โห my god <laughs> โอ้ยอะไรอ่ะ เอาไว้แอบตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ หนูไม่รู้เนี่ย โอ้ให้เงินมาเจ็ดพันห้า หนูเล่นอย่างอื่นบ้างดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรยังไม่รู้เลยฮะ เฮ้ย มีการ อุ้ย สวยอ่ะ เซตนี้สวยมาก เซตอะไรอ่ะ เซตกู๊ด เซตพระเจ้าเหรอ ห้าร้อย อันนี้แล้วกัน อะไรอ่ะ โอ้เซตนี้สวยมาก <laughs> นึกว่าตัวอะไรไอตัวนี้ น้องช้างหนูนะคะ หรือมันไม่ยอมตายมันถึกเหมือนกันเนี่ย อู้ ยังสวย อู้ อู้ ดูดูสวยมากอ่ะ หนูเอานี้มันหน้าปกอ่ะ สวยมาก โอ้โห เพิ่งเคยเห็น เซฟเลย สวยจัง สวยมากอ่ะ อ๋อ คืออีวิลมันก็แปลงร่างได้ นี่ก็แปลงร่างได้เหมือนกันนะคะ ดูน้องช้าง โอ้โห อย่างเท่อะ โอ้ยไนท์หกคนถึกอยู่นะ ห้าพันเหรอ โอ้ย หนูชอบคนนี้มากเลยอ่ะ มันชื่ออะไรอ่ะ โกลโนแมนเซอร์ โครโนแมนเซอร์ โอ้โห ดูขนลุกเลยเมื่อกี้ เอาจริงป่ะ ดูขนลุกเมื่อกี้ อันนี้อะไรอ่ะ ลองเล่นสายนี้นะคะ เฮ้ย เป็นเกาะว่ะ แล้วก็มี เฮ้ย พวกนี้ทำอะไรได้ ลองดูนะคะ โครโนแมนเซอร์ มีเกาะด้วยอ่ะ อย่างมันโกงมากนะเนี่ย แปลงร่างแล้วครับ โอ้โห อุ้ย โคตรโกงอ่ะ ดูว่าเขาโจมตียังไงนะ โจมตีจากอกนะ แล้วก็ชาร์จพลัง โอ้โห สวยมากอ่ะ อีกทีนึงแล้วกัน เผื่อจะได้รูปนี้นะคะ ตอนปล่อยพลัง ชอบอ่ะ <laughs> ทุกคน อะไรวะเนี่ย มีไอฟางนะคะ หนูชอบกูดมากเลย มีเลกซี่ อ่ะอ่ะแนว แนวแบบคาร์บอยบ้างไหม สิงปืนไว แก้ว แก้ว ได้กี่คน สองคน แล้วก็เดดอายนะคะ เป็น น่าจะเป็นสไน โอเค แล้วก็โยนระเบิด ไหนมาดู หูย หูย โดนสไนยิง อุ้ย โดนระเบิดตัวเอง ดูซิว่าจะได้หรือเปล่าคะ แต่พวกนี้มันเกาะฟาร์มมันมีเกาะหนาถึกอยู่นะ เออ เปรี้ยวเปรี้ยว แต่เราไม่ถึกอะดิ โอ้ ไม่ไหว โอ้ ไหนมา อันนี้ ไอ้ชาบิชีแทง ตังไม่พอจับปะท่า โอ้ เอาอะไรดีวะ ต้องเอาแนวแบบว่ายิงไกลนะคะ นี่ น้องเคียวคนเดียวก็เสียวได้ดีกว่า ดูว่า ไป โดนหมดอะ โดนหมดอะ น้องเคียวนะ เคียวย่า โดน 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 โดนยามึนตัวเองนี่แหละ เอ้ย น้องเคียว สู้มัน <laughs> ตาย ไอ้คนนั้นไปไหนวะน่ะ เฮ้ย น้องเคียวเราเหลือสี่คนแบบไม่ตายอะ ถึกมากอะน้องเคียวอะ ดูดิ สี่คนครบนะคะ จะไปฆ่าไอ้นี่นะคะ ยังยืนมึนอยู่ ฮึบ เรียบร้อยนะคะ น้องเคียว โคตรถึกอะ หนูโคตรชอบน้องเคียวเลย อะ อะไรนะ เอาเยอะเหรอ ไอเมดเนี่ยดิ อ่า แต่เวทมนต์ เฮ้ยเรา เฮ้ย เขาโจมตีก่อนว่ะ เฮ้ย ให้เราทำไงอ่ะ เราก็โจมตีเขาไม่ได้ เขาอยู่ที่สูงอ่ะ โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย อย่างงี้ขี้โกง สามร้อยนะคะ เอาอาร์เชอร์มาสองคนนี่ โดนเขาให้คะ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เอาอะไร เขาเป็นอะไรของเขานะ คนข้างหน้า ให้เงินมาสองพันสอง อืม น้อยอยู่นะเนี่ย ไวกิ้ง ไมโนทอร์ ซูท อ่า ไนท์ เอานี้มันเนื้อกัน แล้วก็เอาไนท์มานะคะ ในคนเดียวเหรอ โอ้ย healer ว่ะ healer healer มา ไนท์ถึกมาก แถมยังมี healer ไม่ตายแน่นอน เฮ้ยอะ ฮิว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  โอ้โห พอดีเลยท่านี้สวยมาก แต่เสียใจด้วย นายไม่ใช่หน้าปกนะ บ๊ายบาย ท่าสวย รวยทรัพย์ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ธนูน้ำแข็ง อันนี้ยิงแล้วมันแข็งหรือเปล่า ให้เงินมาสี่พันห้างั้นเหรอ มา โคโนเมนเซอร์นะคะ คนหนึ่ง แล้วก็ได้พันห้าพาลาดินแล้วกัน พาลาดิน เหลือเจ็ดร้อย หนูชอบตอนแปลงร่างมากเลย ธนู โอ้ย โดนยิง เดี๋ยวยิงธนูงูด้วย แปลงร่าง แล้ว โดนแน่ ไอ้ธนูงู โอ้โห เรียบร้อยอ่ะ โอ้โห ร่างกระพือปีกนะคะนี่ ไอ้ธนูงูมันยิงออกมาเป็นงูอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว หกพัน เออ มีเงินเยอะซะเปล่า อ๋อเอเยสโยดเอามาเลย นี่ ยิงไกลซะด้วยเนี่ย โอ้โห ไอ้คัมภีร์นะฮะ ไอ้คัมภีร์ เอาไม่โดนนะ อ๋อ เป็นการกำหนดจุดนะคะ แล้วก็จะมีแบบ ตู้มลงมาอีกทีนึง โอ้โห เอาอีกแล้ว หนูเล่นไม่หยุดเลยอะ <laughs> คือมีตังค์แล้วเล่นไม่หยุดเลยอะ คนเนี้ย ของจริง อุ้ย หมดยัง โอ้ย ติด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  เหลือใครวะ ไอ้ข้างบนน่ะเหรอ เออ แล้ว แล้ว แล้วพี่เขาติดอ่ะ อ่ะ อ๋อ มีคนตรงนั้นด้วย พี่เขาติดอ่ะ แล้วเขาไม่ไปไหนเลยเหรอ พี่ คนนี้ก็ทำงานนะ เดิน อ่ะ เดิน อ่ะ เดิน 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 พี่เขาติดไปไม่ได้ เหลือคนสุดท้ายแล้ว อ่ะ ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินขึ้นบันได ค่อยๆเดินขึ้นบันได อ่ะ อ่ะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่ะ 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่ะ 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 อันนี้ นี่ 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 โหลตั้งด่าน รอมันขึ้นบันได โอ้ย ฮะ พี่ขวานคู่เดียวเหรอ ให้เงินมาสี่ร้อยนะคะ หนู <laughs> หนูรู้วิธีแล้ว ที่จะแบบว่า ไอ้พวกนี้เนี่ย มันต้อง จบเลย เรียบร้อยนะคะ เอาอย่างไว ฮะ น้อง น้องขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไงอะ หกพันห้าร้อย ได้มาแค่สามตัวเองอะ หนูเอาเมดมา หนูอยากได้เมดคนเนี้ย แบบว่าที่มันยิงกระดูกใช่ได้กี่คนวะ ดูดีมันจะสู้ได้ไหม ยี่สิบเอ็ดคน แมมมอสห้าตัวนะคะ น้องลงมาดีๆนะ อย่าตายเอง โอ้โหโดนโดนโดน เฮ้ยฝั่งเราโดนหนักว่ะ ฝั่งเรา reload ช้าดิ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้เลยไม่ได้เลย โดนกระทืบเละค่ะ ต้องเป็นระยะไกล อ่า สิ่งปืนไวนะคะ เอาสิ่งปืนไวมา ไอ้ไหนนะโดนกระทืบเหมือนเดิมเนี่ย cannon เหรอ เอาว่า เอาปืน cannon มาสี่นะคะ เอากัปตันโจรสลัดแล้วก็ queen ได้คนไหมไม่ได้เหรอ ว้า เหมือนโดนกระทืบอยู่ดีอะ ดูว่า pirate เขาทำอะไรได้นะคะ มีปืนกับ เออ ตาย pirate เฮ้ย cannon ยิง ตายอยู่ cannon โหดอยู่ เอาว่า อุ้ย cannon ยังเหลือสี่เท่าเดิมเลยนะคะ เฮ้ย cannon ยังโหด เอาว่า pirate ตายตั้งแต่แรกแล้วโดนเหยียบ โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอเอาแบบนี้อีกแล้วเหรอได้เงินมาห้าพันเลยเนี่ยอ่า Reaper หนูเอา Reaper มานะคะ แล้วก็ไอ้ที่มันไอ้ดาบ <laughs> อ่ะลองดูลองดู ชิบ ตัวกระทืบ ไหวไหม ดูท่าไม่ไหวไหม ฝั่งนู้นแมมมอสตายนะคะ เฮ้ย Reaper ยังอยู่ค่ะ แต่ของเราไอ้ปลาดาบ ปลาดาบไม่อยู่แล้ว โอ้โห เดี๋ยว มันทิ่มอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้โห ยังโหด มา Reaper ค่ะ สู้กับน้องแมมมอส <laughs> ถ้าดีทีเลวถ้าดีดีเลวแวมไพร์เหรอ แวมไพร์ หนูเอา cannon มาเลย ไอ้ นั่นอะยังโหดเฮ้ยหรือว่าจะเอาอันนี้อ่า Balloon Archer มาทำไมเนี่ย cannon นะคะ ได้มายิงเลย แล้วก็เอาเหลือพันหนึ่งโอ้โห ปืนมายิงนะคะ มา ลองดูดิ โดนไปก่อนแล้วอะลูกนึงอะ cannon เฮ้ย สองลูก สองเม็ดตายอะแมมมอส cannon ยังโหดเลย โอ้ยเดี๋ยว ปืนเราติดอะปืนเราติด ยิงกันอยู่แค่นี้ <laughs> ต้องเอาสายบินมา อย่างนี้ก็ต้องต้องอัญเชิญท่านมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องเอาสายบินมานะคะ นี่ ตูม เอ้า คัมภีร์เราตายไปแล้ว ตัวหนึ่งนะคะ น้องแมมตาย น้องแมมตาย อย่าบอกนะบินติดเดียวอะ เอาอีกบินติดอีก <laughs> บินติด ข้ามไปไม่ได้ หนูว่าเอาไอ้คัมภีร์มาดีกว่านะแบบเนี้ย เอาโคโนแมนเซอร์มานี่บินติดตลอดเลย เหลือใครเนี่ยยังเหลืออยู่อีกเหรอ เขายิงตรงนี้อยู่ เขาโยนอะไรใส่เราอะแอปเปิลเหรอ เอ้าน้องยังไม่ตายเหรอคนนี้ น้องติดเฉย โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย โอเคประมาณนี้ทุกคนหูอันนี้แบบ pirate เหรอเนี่ย น่าสนใจจัง เออ สวยจังเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคน สามสิบนาทีแล้วนะคะ ก็ถ้าใครดูตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ เจอกันอีกที อี พี หน้า บ๊ายบาย mini heart